สวัสดีคร
ครัับ
บ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Fanboy
เย
และนี่คือภารกิจ
้
Recap นะครับ กับพี่จะตีนะเนยใน EP ที่ 8 นั่นเอง
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
สนุกมาก น่ารักมากเขินมาก
น่ารักมาก เออ
EP เนี้ยต้องบอกเลยว่ามันมีอาการที่แบบว่าหืมจริงดิ
แค่เปิดเรื่องมาก็
โอ้ยเขินเงี้ยอย่างเงี้ย
โอ้ เปิดเรื่องมา
อะไรอ่ะ แล้วยังไงอ่ะ
เออคือยังไงอ่ะใครตอบเราได้บ้างอันเนี้ยเขาเล่นจำจี้จำชัยกันหรือยัง
ไม่คือ นางอ่ะ ไม่
เนยไม่ทำ
ไม่ทำแล้วก็ไม่มีทางเพราะว่าทียังแบบว่ามาแบบเหมือนโดนจูบอะแค่นั้นแล้วก็มาแบบว่าถูแก้มสลัดน้ำ
เนยเป็นนักเรียนอยู่ อืม ใช่
แต่เขินเลยคำว่าเป็นเมียเราต้องอดทน
แดงใบเล่เวอร์
เออ
ไม่มันนึกถึงฉากแบบหนังไทยสมัยก่อนที่พระเอกอะจะต้องมานั่งอยู่ปลายเตียง
อืม
แล้วนางเอกก็จะนอนแบบว่า
ไม่ก็ชื่อเรื่องชื่อตอนที่เนยเรียกทีอ่ะยายวัลภาก็คือเมียของแดงไบเล่ไง
อืม ของแดงใบเล่
เออ
เออ
จะเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะแบบเออน่ารัก
เป็นเมียเราต้องอดทนเนี่ยก็เป็นประโยคที่แดงไบเล่พูดไง
น่ารัก อืม
โอ้ยน่ารัก
แต่ว่าคือสิ่งที่เราเห็นเนาะความน่ารักอย่างหนึ่งก็คือความรักที่เนยมันเกิดขึ้นกับเนยอ่ะมันทำให้เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้นอย่างนั้นเขาก็ตั้งใจเรียนขึ้นเห็นป่ะ
อืม ใช่
ทุกอย่างไม่ใช่เฉพาะการเรียนด้วยนะ
สิ่งที่อ่ะ ใช่หมวกกันน็อกก็จะใส่อะไรเห็นปะเริ่มใส่หมวกกันน็อกเพราะว่าพี่ทีชอบใส่หมวกกันน็อก
อืม
ถูกต้องอะไรที่แบบคือพี่ทีพูดอะไรอยากจะฟัง
เออ
เออจริง
อันไหนไม่ดีก็จะฟังแต่ถ้าเป็นคนอื่นพูดไม่สน
ยอมยอมแต่คำพูดพี่ทีเนาะ
ใช่ยอมทีแค่คนเดียว
เออ
แล้วจีบจริง
จีบจริงจังมากไง
อืม น่ารัก
แล้วพี่ทีก็แบบว่าเนาะโอ้โหไอ EP นี้ก็ให้เห็นถึงความเป็นห่วงเป็นใยแบบว่าสุดๆอ่ะ
อืม
คือเราจะเห็นว่า EP เนี้ยเรารู้สึกว่าพี่ทีน่ารักขึ้นอีกแล้วอ่ะมันเหมือนกับมันเหมือนกับเราเติบโตความรักมันเติบโตไปพร้อมๆกับที่เราดูเขาอ่ะ
อืม อืม
คือเนยเห็นพี่ทีน่ารักขึ้นแค่ไหนเราก็เห็นแบบนั้นเหมือนกันนะ
ใช่จริงอันนี้จริงเลยยอมรับ
พี่ทีน่ารักมากอ่ะ
ใช
พี่ที่น่ารักมากจริง คือไม่ว่าจะเป็นอากับกิริยาการกินการการพูดการยิ้มการแบบเขินการอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบมันดูน่ารักไปหมดเลยวะ
แม้แต่อยู่กับเพื่อนเนาะอยู่กับเพื่อนอยู่กับใครก็ตามมันน่ารักไปหมดเลย
อืม เออเอาจริงๆนะพี่ทีก็คือเป็นคนหน้าแกล้งอ่ะ <laughs> แกล้งแล้วนาง react ได้น่ารักอ่ะนึกออกปะพอนาง react ออกมาด้วยความน่ารักอย่างเงี้ยคือใครรอบตัวก็อยากจะไปแกล้งนางอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
แล้วน่าจะมีแบบว่าเป็นเสียงพูดอยู่ในหัว
เออ
ชอบ
<laughs> ใช่
ชอบเสียงพูดนางมาก
ชอบมาก โดยเฉพาะไอ
แล้ว อืม
อ่ะ
ไม่คือจะบอกว่าเรารู้สึกว่าเนยอะเป็นคนโรแมนติกมาก
ใช
อืม่
คือเขาไม่ได้เก็บ
เอาแต่เขียนโพสต์
เนาะคือเขาเป็นคนชอบดูหนังไทยใช่ไหมชอบดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้เก็บแค่มุมของการแบบต่อยตีมา
แต่เขียน เออ อืม
เขาเก็บทุกอย่างเลยนะเว้ย
อืม
เก็บแบบว่ามุมของแบบการจีบวางดอกไม้เป็นห่วงเป็นใยเตรียมอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ย
เธอ
อืม
การวันดอกไม้เนี่ยมันแบบอืม
น่ารัก แล้วดอกไม้ที่เราตีความไว้ใน EP ที่แล้วเนาะว่านั้นอ่ะ
คือใจของเขา
คือใจของเขาไงเออแล้วก็มาเขียนโพสต์อิทว่า
แล้วเขาเขียนโพสต์อิทติดไว้
เป็นของเธอแล้วอย่างเงี้ย
เอ้
อืม
ย
มันโรแมนติกมากนะเอาจริงๆเนยอ่ะ
แต่ดูหน้าทีหน้าทีคือแบบ
แล้วก็ยิ้มนะ
แล้วก็ยิ้ม
เออสี
เออ
อ่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะพี่ทีจะต้องแบบโยนทิ้งแล้วแบบกระทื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 บถูกป่ะ
ยิ้ม
เออเออ
ดอกดอกบัวเหรอ
ใช่
เออ คือเป็นเมื่อก่อนพี่ทีจะนางจะต้องแบบอีแบบโยนทิ้งแบบว่าไม่เอาไอ้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือนางแบบนางยอมรับนะ
อืมอืม ใช่ต่อให้นางอาบน้ำแล้วก็ถูแก้มนะแต่พอออกมาเจออาหารวางไว้เจอดอกไม้วางไว้ก็ไม่เห็น
อืม
ยิ้มโอ้โห
อันเนี้ยคือพี่ทีอ่ะชอบเหมือนกันหรือว่าแค่เอ็นดูในฐานะเป็นแบบ เด็กเฉย
ทำมารู้สึกดีด้วย
ใช่พี่ว่าชอบแต่ว่า ยังไม่รู้ตัวว่าชอบเนย
ๆอืม
ฉันว่ารู้ตัวเบา
มันไปเหมือนมันไปตามน้ำไปอ่ะ แต่ค่อยๆชอบขึ้น
จะไม่ได้มี
ๆแล้วก็ค่อยรู้สึก
ค่อยๆชอบขึ้นมาเอออย่างเงี้ย
ไม่ได้มีแบบว่าเอ้ยอีเด็กคนนี้มันเอ็นดูน่าเอ็นดูอะไรเงี้ย
คือถ้าเด็กคนนี้มันน่าเอ็นดูอะอยู่ต่อหน้าเพื่อนนางจะพิรุธไม่ออกนางจะแบบนางก็จะกล้าพูดไงถูกไหมแต่เนี่ยนางไม่พูดไม่เล่านางก็จะแบบ
เออ
เล่นพิรุธเล่นใหญ่เล่นโตบ่ายเบี่ยงไง
อืม
โกหกได้ไม่เนียนเลย
นางเอาจริงๆนางไม่เคยมองว่าเนยน่าเอ็นดูมาตั้งแต่แรกแล้วนะ นางมองแต่ว่าเด็กคนนี้มีความน่ากลัวอย่างเดียวเลยไม่เห็นเหรอ
อืม อืม
พี่ว่ามันค่อยๆซึมซับมา บางทีอ่ะเราเนยตอนแรกอะมองว่าเอ้ยไม่ใช่เนยพี่ทีอ่ะตอนแรกมองว่าเนยอ่ะเป็นแบบว่าโอ้โหต่อยตีฟัน
ใช่
ใช้ปืนใช้อาวุธอย่างเดียวเห็นปะ
อืม
แต่พอเขาได้ไปใกล้ชิดอ่ะเขาก็เห็นมุมอื่นไง มุมที่ไม่ใช่มุมของนักเลงอ่ะ
อืม
แล้วเนยมันดันเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยไง เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยอ่ะ
อืม
มันก็คงซึมซับเข้าไปเรื่อยๆโดยที่เนยเองไม่เอ้ยทีเองไม่รู้ตัวอย่างเงี้ย
ถูกต้อง คือถ้าเหมือนกับว่า
คือว่าน่าจะ
มีคนมาจีบเราใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าเราก็เออก็ให้มันจีบไปแล้วก็เราก็จะบอกว่าเราไม่มีอะไรมึงก็คือปล่อยไปเอออยากเด็กมันจะจีบก็ให้มันจีบไปเถอะตลกดีอันเนี้ย
เออ เออ
อืม
ถ้าไม่คิดอะไรมันจะพูดแบบนี้
เออ
แต่อันนี้คือแบบไม่มี
แล้วถ้าคนจะ
อืม
<laughs> เสียงสูง
ปฏิเสธอ่ะ มันจะเหมือนแพมนึกออกปะ
อืม
จีบยังไงกูก็ไม่เอาอ่ะ
อ่า
อืม
ต่อให้กลัวยังไงกูก็ไม่เอาอะไรเงี้ยแพมมันก็กลัวนะกับเนยเห็นปะแต่คือมันไม่ได้ชอบไงแพมมันไม่ได้ชอบมันก็เลยปฏิเสธ
อ่า
อืม
ให้เห็นเลยว่ามันไม่เอาอะไรเงี้ย แต่พี่ทีมันไม่ใช่ไง
อืม
ฉันชอบการด่าของพิธีมากเลยอะด่าแบบไม่ด่าอยากรู้เยอะจัง
<laughs>
สงสัยเยอะจังนะพูดถึงพี่สงสัยจังอะไรสักอย่าง
<laughs> เออสงสัยเยอะจัง
<laughs> แล้วอีกกลุ่มเพื่อนก็น่ารักนะอีกกลุ่มเพื่อนพวกเนี้ย
กลุ่มก็คือมองหน้าไปมา
เออ
ฉันว่าเพื่อนแบบ
งงนะ
เพื่อนสัมผัสได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ป้าติ๋มสัมผัสได้
อืม
ป้าติ๋มตาแบบว่าโอ้โหแทบทะลุออกมาเห็นปะ
แต่
<laughs>
<laughs> เฮ้ยแบบตอนนั่งกินข้าวอ่ะป้าติ๋มอะ
แล้วป้าติ๋มตลกมาก
มาก
แต่ฉากบนโต๊ะกินข้าวอ่ะฉันว่าหลังๆอ่ะพี่แชมป์ปล่อยไหลอ่ะ
แล้วมันขำเห็นป่ะ
เล่นกัน
ไหลตลอดแหละอืม
เออเล่นกันเองอ่ะอีเรื่องที่บอกว่ามาถามว่าแม่กินปลาไหมเนี่ยฉันก็ว่ามันก็เป็นมุกที่เติมขึ้นมาเองอ่ะ
แล้วหลุดขำกันเองแล้วมัน
เป็นอิมพอไว้อ่ะเออ
เออแล้วมันดูไหลเนาะ
ไหลแล้วมันแบบ
เออมันดูไหลไปอ่ะ
จังหวะได้กันมากเลยนะ
ใช่
คือแบบคนคนนี้ส่งคนนี้รับคนนี้ต่อ มา
อืม
อืม
<laughs> เออ
จริง ตลกแล้ววันนี้อีกจุดที่ตลกคือการฮะของทิวในห้องสอบอะ
<laughs>
ฮะ
เออใช่
ฮาพร้อมเล่าเลย
ฮะ
ฮะ
เนาะ
ฮะจนทุกคนเงียบกริบเลยไหม
ฮะเสียงแหลมนะ
อาจารย์ที่สอนอยู่ก็หยุดไปเลย <laughs> ตกใจใหญ่มากเพื่อนเพื่อนกูแปลกอะไรอย่างเงี้ย
เอ้าก็แล้วคือฉันงงกับโรงเรียนนี้มากคือเซตมันอยู่ม.4 เทอมหนึ่งบทหนึ่งจนจะสอบปิดเทอมแล้วก็ยังสอนเรื่องเซตอยู่งี้เหรอ
<laughs> อาจจะ อาจจะอาจจะตอนนั้นติดโควิดไงเลยยกเลิกไปสอบปากภาค
อ๋อหรือว่าทวนก่อนสอบเหรอ
เอออย่างงี้
เพราะฉันได้ยินเสียงอาจารย์สอนมาเบาๆว่าเซต A เซต B อะไรสักอย่าง
ใช่ใช่ใช่
ก็แบบก็คือสอนอยู่บทเดียว
<laughs>
ป่านนี้อันนี้หยอกเอออันนี้หยอกเอิญ
อาจจะเป็นนักเรียนแบบห้องแบบ
เออ ห้องบวยอย่างเงี้ยเหรอ
นิดนิดนึงอะไรเงี้ยห้องที่ต้องการการ
อ่า
brush up
ใช่
อ่า
การย้ำ
ติวก่อนสอบ
อ่าก็เป็นได้เข้าใจได้
การซ้
อ่ะทีนี้ฉันงงกับวิชาวิธีการจีบของนางด้วยการพาไปต่อยตีคืออะไรเอ่ย
<laughs> ทำทำอะไรที่เขาทำไม่ได้ไง
ำเออนางมีความเชื่อว่าอะไรก็ตามที่
<laughs> ข้อที่สอง
ที่ที่คนที่นางไปจีบแล้วทำไม่ได้แล้วนางสามารถสอนให้ทำได้เนี่ย
นางทำได้
เขาจะต้องประทับใจ
เขาต้องประทับใจ
แล้วนางก็คืออวยเกินเบอร์ว่าแบบโอ้โหใช้ได้หน้าไม่มีรอยเลยก็คือ
<laughs> ก็พี่ทีมันไปอยู่ข้างหลัง <laughs> มันไม่ได้สู้กับใครเลย
<laughs> ไปยืน
นี่แหละ
ตลกอ่ะ
โบกเวก
คนที่เรารักไงมันก็ต้องอวยไหม
อืม
อืม อวยหมด
จริง
อืม แล้วก็วางแผนไว้เป็นฉากๆเลยนะว่าเขาจะทำอะไรบ้างเนี่ยปิดเทอมก็ต้องชวนไปเที่ยวนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ย
แล้วก็ เออแล้วก็ยังคงคอนเซปต์เนาะพี่เนยของเราก็ยังคงเอาเม็ดมันใส่ถังน้ำมันมาด้วยในวันนี้
อืม
อ่ะ
เฮ้ยแต่ประโยคนั้นอย่างที่พี่บอกอ่ะคือถ้ามันพูดแบบเนี้ยคือเอาเป็นใครใครก็เคิมนะเว้ยน้ำส่งน้ำเสียงสายตา
เออ
สีหน้าแววตาไปหมดเลยอ่ะตอนที่พูดจังหวะนั้นน่ะว่าให้เราขอให้เราจีบเธอก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมเดินแต่งกับเราก่อน
แต่ตาเขาจริงใจมากเลยเนอะ
เอออย่าเพิ่งรีบใจอ่อนนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใจบาง ใครใครฟังก็ใจบาง
ถูก
คือ
คือ
คืออ่ะ
ยังไม่
มันเป็นประโยคที่แบบ ฟังแล้วมันดีอ่ะเออมันปฏิเสธไม่ลงคือมันดีอ่ะเขาขอโอกาสอ่ะเหมือนคนขอ
ปฏิเสธไม่ลง
ใช่
โอกาสอ่ะอืม
ไม่ต้องรีบรักเราเร็วนะไม่จำเป็นเลย
เออ
แต่ขอให้แค่
แต่แค่อย่าเพิ่งทิ้งไปเอออย่าเพิ่ง
เขาว่าอยากจะพิสูจน์ตัวเองให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นก่อนแล้วค่อยมารักเขา
อย่าเพิ่งทิ้งไป
ใช
อื่ ม
เนี่ยชอบตรงเนี้ย
ดีมากซีนนั้นอ่ะสิประโยคนั้นไอ้บทอันนั้นอ่ะ
อืม
และเล่นดีมากทั้งคู่ด้วย
ใช่
เสียง52
อืมคือเสียงแบบเสียงละมุนมากอ่ะเสียงที่พูดอ่ะแบบ
อืม
มันไม่ใช่เนยอ่ะนึกออกไหมเสียงนั้นอ่ะ มันไม่ใช่เนยเวอร์ชั่นที่เรารู้จักอ่ะนึกออกปะเออมันเป็นเนยอีกเวอร์ชั่นหนึ่งแล้วอ่ะ
อืม ถูก
เอางี้คำถามเมื่อกี้พี่อ้นพูดมาละ
อืม
อะอะไรวะ
ชอบฉากไหน
อ๋อ
ชอบฉากเล็กๆนิดเดียว
อืมว่ามา
ฉากที่เนยจะมีเรื่องกับพี่พายุ
อ๋อ
อ่า
แล้วพี่ที่บอกว่าคืนเขาไปเนย แล้วเนยก็ทำเลยอ่ะแบบยอมอ่ะ เรา
อืม
แล้วก็เดินไปนั่งใช่ไหม
คือเราเห็นแบบว่า เออเราเห็นเลยว่าบ้านนี้ใครใหญ่อ่ะเธอ
<laughs>
เขาแค่เกรงใจ
เออ
อ๋อเหรอ
เขาเกรงใจก่อนอย่างนี้เออ
เขาให้เกียรติอะไรอย่างนี้
อืม
พี่อ้นอ่ะ
อ่ะพี่เลือกซีนหนึ่งได้แล้ว แต่ไม่ใช่ซีนเปิดแล้วกันขอเป็นซีนอื่น
อ่า
อืม
ซีนที่ เติมน้ำมันมอไซค์เสร็จแล้วแล้วเนยเดินมาอยู่ที่รถแล้วหันไปมองแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะต้องบ่นอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ
อ๋อ
ที่ใส่หมวกกันน็อก
เออคือมันเป็นความเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นการเก็บรายละเอียดโดยที่ทีเองเขาก็ไม่รู้ตัวนะว่าเขาเก็บรายละเอียดของ
แสดงว่าเขาสังเกตเนยมาตลอด
ใช่ของเนยไว้ได้ขนาดนี้คือเขารู้จังหวะหมดเลยว่าเดี๋ยวเนยจะต้องบ่น เอาจริงๆถ้าเขาไม่ได้แบบคนใส่ใจเนาะไม่มีทางที่จะไปนึกว่าเดี๋ยวเนยมันจะต้องบ่นอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต้องบ่นอะไรสักอย่างหนึ่ง
จริง เออจริง
นั่นแหละ เนยอยู่ในใจ ที่ไปแล้วอยู่ในหัวอยู่ในอะไรไปหมดแล้วอยู่ในความทรงจำไปแล้วตอนเนี้ย
อืม ก็ดีก็ดี
อ่ะแล้วเธอล่ะ
ถ้าฉันเอาจริงๆถ้าชอบนะที่พูดออกมาเลยอ่ะชอบทุกฉากที่แม่มา
อืม
<laughs>
แล้วถ้าเลือกอ่ะก็คือ
จากตะโกนเหรอ
<laughs> ตะโกนโมกันน็อก
<laughs> ตะโกนกันลั่นบ้านเอาจริงๆถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะไม่ใช่แค่ในบ้านนั้นที่ตื่นนะอีข้างบ้านก็ตื่นนะตะโกนกันซะขนาดนั้นน่ะ
ไม่ตอนแรกตะโกนกันสองคน <laughs> นิด
ฟักนิดหน่อยตื่น
นิดหน่อยมาตะโกน
นิดหน่อยตื่นไงนางบอกแล้วไงหนูตื่นแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
แต่จะตะโกนกันทำไม
เอาก็บ้านเขาพูดเสียงดังอยู่แล้ว
ทำไมไม่เดินมาคุยกันดี
แสดงว่าห้องแม่อยู่ข้างล่างอะดิแสดงว่าพ่อแม่ไม่ยอมเดินตามไปคุยไงแม่ก็ตะโกนถามว่าเดี๋ยวจะไปนอน
แม่ตะโกนถ่ายอยู่ตีบันได
ๆเอออันนั้นน่ะรู้เข้าใจได้แต่นิดหน่อยเนี่ย
เออ
ตื่นแล้วว่าเดินมา <laughs> เดินมาหาได้ไหม ทำไมต้องตะโกนจากห้องนอน
ก็ นางก็ง่วงนางก็ติดเตียงอยู่ไงนางก็ไม่อยากจะลงมาขอบคุณนางก็ตะโกนด่าจากเตียงนั่นแหละ
เออ เออใช่
โอ้อันเนี้ยคือแบบขำมากไม่ไหว
อืม
คือEP นี้มันน่ารักหมดเลยเนาะน่ารักทุกฉากเลยอ่ะ
จริง
ฉากไอ้นี้ก็น่ารัก ตอนท้ายอ่ะ
อ๋อ ที่นั่งส่ง mini heart อะเหรอ
ที่นั่งนี่แล้ว ก็
อ๋อ
เออเอาจริงอันนั้นไม่คิดว่าเนยจะทำนะเว้ย
เป็นฉันฉันเดินไปกระโดดถีบแล้วนะเธอคือฉันอาย <laughs> คือนึกออกปะ
<laughs> แล้วก็พี่ทีก็ไปนั่งตัวเล็กตัวน้อยอยู่หลังข้างหลังเห็นปะ
ไม่คือเหมือนรู้ว่าเขาแบบมาจีบอะแล้วก็ไปนั่งแล้วก็แบบ
ผมยาว
<laughs> ไปนั่งสางผมเหรอ
ไปนั่งแบบ
ไปนั่งสางผมอวดเพื่อนงี้ <laughs> แรงมาก <laughs> เออแต่มันก็จริง <laughs> ก็ไปนั่งม้วนตัวม้วนตัวเล็กอยู่เนาะข้างหลังอ่ะ
คือ เป็นเธอเธอจะกระจี้ไหม
เป็นฉันฉันอายนะหมายถึงว่าอายเพื่อนนะแต่หมายถึงว่าแต่ฉันชอบนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ฉันชอบแต่ฉันอายเพื่อน
ถ้าเป็นฉันฉันก็จะเดินไปหาเลย
อ๋อ
ฉันก็จะบอกว่า ไปเลย เราอย่างนี้เขิน
เป็น
ไง
คือเป็นฉันฉันไม่เดินไปอยู่ตรงนั้นอ่ะฉันจะไปนั่งอยู่ข้างๆอ่ะฉันอาย
<laughs>
<laughs> คือมึงจะทำอะไรมึงทำกับกูสองคนมึงอย่าทำผ่านคนอื่นแบบนี้
คือตอนแรกก็แอบทำแค่นี้สักพักเริ่มใหญ่
เออ
เริ่มแบบกำใจ
เริ่มอยาก พอ พอยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆกูอยากจะแทรกแผ่นดินหนี
อีทำเล็กๆก็โอเคเข้าใจมันก็แบบมุ้งมิ้งแต่พอนางเริ่มเล่นใหญ่แบบเป็นฉันฉันโดดถีบจริงนะเว้ยฉันเขิน
แต่บทจะถึงอ่ะเนยมันหึงแรงนะเอาจริง
นั่นถึงแรง
ฉัน
เออ
สงสารพี่พายุเหมือนกันนะ
พี่พายุครูออกมาได้คุยแค่ประโยคนึงแต่ละฉาก
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยเออ
ยายเต้นหนีอย่างเดียว
โดนกันซีน
อืมก็โดนกันซีนหมดแล้ว ทำอาหารก็
โอ้ย
จะกินลูกชิ้นก็ไม่ได้กินคิดดูเลย
แล้วพี่พายุคือเป็นไงคือเล่นบาสจะต้องมาหลุดมาทางนี้ตลอดอะไรเอ่ยพี่พายุ
ตรงใจป่ะ
จงใจ
แสดงว่าพี่พายุก็อาจจะจงใจแหละเห็นที่นั่งอยู่อะไรอย่างนี้
ยายทีผมยาวมากEP
อืม
นี้
ผมยาว
อืม แล้วเชื่อว่าพี่พายุอะน่าจะเป็นตัวจุดอะไรสักอย่างหนึ่งระหว่างเนยกับทีอะไรอย่างนี้ต่อไปอ่ะ
ใช่ ซึ่ง EP นี้เราจะเห็นว่าพี่เทียนเริ่มผมยาวตอนนี้เริ่มกลางหลังแล้วเนาะ
เอออืม
ประมาณกลางหลัง
เริ่มถักเปียได้แล้วเนาะเริ่มถัก
เออ
ใช
เปียได้
เริ่ม่ เดี๋ยวรอดูว่าจะยาวไปถึงไหน
เริ่มน่าละเริ่มยาวถึงกลางหลังแล้วไปนั่งแบบสางผมได้ละ
<laughs> ไปนะไปใช้ก้างปลาสางได้ตอนนี้
แต่วิพายุมาจะต้องมีคอนฟ lict กรุบ
<laughs> ถูกน่าจะต้องมีน่าจะต้องมีแหละ
ๆแล้วนางก็ล่อมาเลยอ่ะ
อืมเออ
เฮ้ยต่อจริง
คือหล่อมาอย่างนี้มันคือเหมาะสมที่จะเป็นคู่แข่งแล้วไง
อืม
อืม
ถ้าเป็นอย่างที่เราคิดนะว่าพี่พายุจะมาเป็นคอนฟ lict อะไรสักอย่างหนึ่งเอออะไรเงี้ย
แล้วพี่พายุดูสิก็คือขนาดเพื่อนน่ะยังไม่มาหาที่ปักเต็นท์ใกล้ๆเลยแต่พี่พายุมาหาที่ปักเต็นท์ใกล้ๆเห็นปะล่ะ
เออ
เออ
แต่พี่พายุกลัวผีซะไง
ปวดหัวมาก
โดนเนยหลอกผีเข้าไปเออกูไม่อยู่แล้วก็ได้วะ
อะไรอย่างจะปวดหัวมากนะกับแกงพวกนี้
แล้วแต่ว่าอยากจะให้เนยเนี่ยอยากไอ้ยขอโทษอยากให้พี่ทิดื่มน้ำเยอะๆหลังกินกับข้าวเนย
คนอื่นแค่อมเข้าไปก็บ้วนทิ้งแล้ว
ตอนพุ่งอ่ะจะตกใจเลยนะ
<laughs> เออ
ไม่คาดคิด
เอ็นดูมากเลยอ่ะ
unexpected บอกเลย
แล้วฉันชอบ react ของทิวมากเลยคือเหมือนกับรออยู่ว่าแบบมันกินได้จริงเหรอวะแล้วพอมีคนพ่นปุ๊บแบบนั่นไง
<laughs> เหมือนเด็กฟ้องครูอ่ะนึกออกปะ <laughs> เหมือนเด็กฟ้องรอฟ้องครูอยู่
ชอบทิวมากวันนี้
<laughs> ตั้งแต่ฉากฮะแล้วนะทิวอะ
<laughs>
ฮะในห้อง
โอ้ยตายตายตาย
วันนี้สนุกมากวันนี้ตลกมาก
เออ
เออมันตลกแล้วมันก็น่ารักเนาะ
ตลกน่ารักเขินฟินแบบ ปวดแก้มอะวันเนี้ย
อืม
จริงวันนี้ปวดแก้มมาก
จริง วันนี้ดีเราก็ได้เห็นแล้วว่าเวลาคน surreal สองคนเขาจีบกันอะ มันเป็นยังไง
มันจะ
จริง
จะกระดิ้วหน่อยหนึ่งอะจะกระดิ้ว
<laughs> มันจะเกินไปมาก
เออ แต่ชอบอ่ะชอบชอบจริงๆฉากEP นี้ชอบมากเลยอ่ะชอบทุกซีนเลยอ่ะ
ใช่ แต่ว่าถึงชอบทุกซีนเนอะเราก็ต้องบอกเพื่อนๆอยู่ด้วยข้อกำหนดต่างๆแล้วก็เรื่องของลิขสิทธิ์ใช่ไหมในคลิ้ป
โอ
react อะเราก็ต้องตัดน้อยหรือประมาณแบบ20-25
เออ อืม
นาทีอะไรอย่างงี้
ใช่
25ทีตัดยังไงให้เหลือ 25
เจ้าของลิขสิทธิ์เขาให้เราทำได้แค่25 นาทีไงอืม
ใช่เนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนอะไปดูเต็มๆที่ AIS Play
ใช่
โอ้เพราะฉะนั้นแบบเราเองก็ทำใจลำบากว่าจะตัดฉากไหนทิ้งเพราะว่าเราขำตลอดเวลา
ใช่แล้วมันน่ารักตลอดเนาะตั้งแต่ต้นเลยอ่ะวันเนี้ย
ยิ้ม อืมเนี่ย
เอ๊ะหรือรวมฉากขำดี
ขำตลอด EP หัวเราะกันพูดมากวันนี้
เออ
เออจริงคือทั้งยิ้มทั้งขำทั้งอะไรไปหมดเลยวันนี้แบบว่าแก้มแตกแก้มปวดแก้มอ่ะ
ใช่แล้วเพื่อนๆล่ะฉากที่ชอบที่สุดของวันนี้คือฉากไหน
อืม
อืม
แล้วมีอะไรที่ อยากจะเล่าให้เราฟังบ้างอย่างเช่นอาจจะแบบนั่นไงเพลงใจรักใช่ไหมแล้วเขาก็มาแบบว่ามีชื่อสุชาติชวางกูลอยู่ที่หน้าจอมุมขวาล่างเห็นไหม
สุชาติ
เออ
อืม
ใส่รายละเอียดตรงนี้มาแบบน่ารักอะมันเท่
เออ
มันดีอย่างเงี้ย
เออแล้วมันใส่เพลงนี้มาในจังหวะที่มันดีด้วยอ่ะ
เนาะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยที่เพื่อนๆเห็นน่ะมันเล่าให้เราฟังได้นะ
อืม
หรื
จริง
อสิ่งที่เราคุยกันไปแล้วแล้วเห็นด้วยตรงไหนอยากจะขยี้อะไรได้
เออหรือเห็นต่าง
ชอบ
ใช่
จากเรายังไงตรงไหนก็บอกได้เหมือนกัน
แล้วบอกเลยว่าคอนเทนต์พี่จีเนอร์เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่เราชอบอ่านคอมเมนต์มาก
ถูก
ทุกคน energy แบบมันชาววัดพลุ
บันเทิง
ทุกคน surreal มากชอบแฟนช่องมาก surreal ตามซีรีส์
ต
<laughs>
โอเค
ลกอ่ะ
งั้นเอาว่าวันนี้ประมาณนี้ไหม
ได
ใช่
้
เนาะนะแล้วก็เราจะกลับมาเจอกันนะครับกับพี่จติเนยใน EP ที่9เนาะนะครับทั้ง React แล้วก็ Recap นะครับสำหรับ EP ที่8 part นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ไปจ้า
สวัสดีครับบ๊ายบาย